เสียงสะท้อนจากห้องประชุมที่วอชิงตัน The Federal Reserve has just concluded their meeting. พวกเขาตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% และสิ้นสุดมาตรการลดงบดุลในเดือนธันวาคมนี้ เสียงนี้ดังขึ้นจากคลิปถ่ายทอดสดของเจอโรม พาว ประธานธนาคารกลางสหรัฐที่เพิ่งปิดประชุม FOMC เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน คำพูดนั้นฟังดูเรียบง่าย แต่สำหรับโลกการเงินมันคือสัญญาณเปลี่ยนยุค เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการลดดอกเบี้ยอีกครั้ง แต่มันคือการสิ้นสุดของยุคเงินตึงตัว และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการพิมพ์เงิน ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกสมัยใหม่ เมื่อโลกกลับเข้าสู่โหมด เงินล้นระบบ ย้อนกลับไปเพียง 2 ปี Fed ยังพยายามดูดเงินออกจากระบบ ขายพันธบัตร ขึ้นดอกเบี้ย เพื่อหวังที่จะหยุดเงินเฟ้อที่พุ่งทะลุ 4% 5%และดูเหมือนทุกอย่างเริ่มสงบลง แต่ภายในปี 2025 เส้นทางนั้นเริ่มกลับทิศ เพราะเมื่อ Fed ประกาศว่าจะหยุดลดงบดุลในวันที่ 1 ธันวาคม นั่นเท่ากับว่ามาตรการควบคุมสภาพคล่อง ที่ใช้มานานกว่า 3 ปี สิ้นสุดลงแล้ว และในคำพูดของนักวิเคราะห์คนหนึ่ง จาก Clear Value Tech จากนี้ไปเหลือเพียง 2 ขั้นตอนคือ 1. ลดดอกเบี้ยต่อเนื่อง 2. เปิดเครื่องพิมพ์เงินในปี 2026 ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงโลกกำลังเข้าสู่รอบใหม่ ของการอัดฉีดสภาพคล่องระดับล้านล้านเหรียญหรือประมาณ 33 ล้านล้านบาท ทางตันของ Fed ลองนึกถึงระบบการเงินโลกในปี 2025 รัฐบาลสหรัฐมีหนี้มากกว่า 35 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 1,150 ล้านล้านบาท เพียงดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายต่อปี ก็ทะลุ 1 ล้านล้านดอลลาร์ หรือ 33 ล้านล้านบาท ตัวเลขนี้ใหญ่พอๆกับ GDP ของประเทศญี่ปุ่น ทั้งประเทศ เมื่อดอกเบี้ยสูงเกินไปหนี้ก็พองตัว เมื่อหนี้พองตัวเศรษฐกิจก็ชะลอ และเมื่อเศรษฐกิจชะลอ Fed ก็ถูกบีบให้ลดดอกเบี้ย นี่คือวงจรที่ย้อนกลับมาทุกครั้ง แต่ครั้งนี้มันแตกต่าง เพราะ Fed กำลังลดดอกเบี้ย ในขณะที่เงินเฟ้อยังไม่ถูกควบคุมจริง ๆ เสียงคลิปสัมภาษณ์นักข่าว ถามพาวดังขึ้น คุณมั่นใจแค่ไหนว่าการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ใช่เรื่องที่แน่นอน พาวตอบอย่างระมัดระวัง เรายังไม่มีข้อมูลครบ เรายังต้องดูความเสี่ยง แต่เรากำลังขับรถอยู่ในม่านหมอก ดังนั้นเราจำเป็นต้องชะลอ คำว่า driving in the fog กลายเป็นคำจำกัดความของเศรษฐกิจโลกในปีนี้อย่างสมบูรณ์แบบ จาก Tightening สู่ Printing สิ่งที่ Fed ประกาศคือการหยุด Quantitative Tightening หรือ QT หรือการดูดเงินออกจากระบบผ่านการขายพันธบัตร ตลอด 3 ปีที่ผ่านมา Fed ลดขนาดงบดุลลงกว่า 2.2 ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 72.6 ล้านล้านบาท จากระดับที่เคยสูงถึง 35%ของ GDP ก็ลงมาเหลือราว 21%แต่ตอนนี้พวกเขาบอกว่าพอแล้ว และเมื่อ Fed หยุดดูดเงิน มันก็เท่ากับว่าเริ่มเก็บแรงไว้เพื่อปล่อยออกอีกครั้ง พาวใช้คำว่า เราจะคงขนาดงบดุลไว้สักระยะในขณะที่ส่วนของเงินสำรองจะค่อยๆ ลดลง ในภาษานักเศรษฐศาสตร์ นี่คือการประกาศพักก่อนพิมพ์ เงินเฟ้อที่ยังไม่หาย แต่ต้องลดดอกเบี้ย สิ่งที่ย้อนแย้งคือ Fed ยังยืนยันเป้าหมายเงินเฟ้อ 2%แต่ในความเป็นจริง ตัวเลขเงินเฟ้อเฉลี่ยยังอยู่ราว 2.8%และพาวเองก็ยอมรับว่าประชาชนยังรู้สึกว่าเงินเฟ้อยังอยู่ เขากล่าวว่า ผู้คนไม่สนว่าตอนนี้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มช้าลงหรือไม่ เพราะราคาสินค้าที่ยังสูงจากปี 2021 ถึง 2023 ยังอยู่ตรงนั้น และต้องใช้เวลาอีกนานกว่ารายได้จริงของผู้คนจะวิ่งไล่ทันราคาสินค้า พูดอีกอย่างเศรษฐกิจอาจดีขึ้นบนกระดาษ แต่คนส่วนใหญ่ยังจนลงในชีวิตจริง ๆ แรงกดดันที่ Fed นั้นหลีกไม่พ้น ในระหว่างที่พาวพูดถึงความอดทน ตลาดพันธบัตรกลับพูดอีกภาษา เพราะเมื่อ Fed เริ่มลดดอกเบี้ย นักลงทุนเริ่มเทขายพันธบัตร อัตราผลตอบแทนพุ่งขึ้น หนี้รัฐบาลสหรัฐก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยที่สูงขึ้นไปด้วย และรัฐบาลเองก็เริ่มเข้าสู่กับดักหนี้ที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ Fed ถูกบีบให้ต้องกลับไปพิมพ์เงิน ไม่ใช่เพราะอยากอัดฉีดเศรษฐกิจ แต่เพราะต้องช่วยรัฐบาลสหรัฐไม่ให้จม ทำไม Fed จึงไม่มีทางเลือก มีคำกล่าวในหมู่นักเศรษฐศาสตร์ว่า The Fed can control the rate but not the consequence มันหมายถึงว่า Fed ควบคุมดอกเบี้ยได้ แต่ควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้ ในระบบการเงินยุคใหม่ ทุกครั้งที่ Fed ลดดอกเบี้ย ราคาสินทรัพย์จะพุ่งขึ้นทันที ตลาดหุ้นดีดขึ้น อสังหาริมทรัพย์กลับมาร้อนแรง แต่เบื้องหลังคือเงินราคาถูกที่ไหลเข้าสู่ระบบอีกครั้ง และทุกครั้งที่เงินราคาถูกไหลกลับเข้ามา มันไม่ได้เข้าไปอยู่ในมือคนทำงาน แต่มักจะไหลเข้าสู่กระเป๋าของเจ้าของสินทรัพย์ นี่คือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า asset inflation เงินเฟ้อในสินทรัพย์ มันต่างจาก consumer inflation ที่เกิดในราคาของสินค้าอุปโภคบริโภค ผลลัพธ์คือคนรวยรวยขึ้นอีก แต่คนทั่วไปยังติดอยู่กับค่าครองชีพที่สูงขึ้น เสียงของพาวดังขึ้นอีกครั้ง เราจะเก็บข้อมูลทุกเศษเสี้ยวที่หาได้ และตัดสินใจอย่างรอบคอบ แต่ในความเป็นจริง Fed กำลังตัดสินใจในสภาวะ Data Drought เพราะรัฐบาลปิดหน่วยงานสถิติชั่วคราว เพราะจากปัญหางบประมาณทำให้ข้อมูลตลาดแรงงานและเงินเฟ้อขาดหายไป Fed กำลังขับรถในม่านหมอกจริง ๆ และหนทางข้างหน้าคือหุบเหวของระบบหนี้สินที่ไม่มีวันหยุดโต เมื่อการเมืองกับเศรษฐกิจตัดกัน ในปีที่สหรัฐกำลังเข้าสู่การเลือกตั้งใหญ่ การตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ย ไม่ใช่เพียงเรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือเรื่องของการเมือง ไม่มีรัฐบาลไหนอยากเห็นตลาดหุ้นตกก่อนวันเลือกตั้ง ไม่มีผู้นำคนไหนที่อยากเห็นตัวเลขว่างงานสูงขึ้น ในปีที่ลงชิงตำแหน่ง และไม่มีใครอยากให้ประชาชนรู้สึกว่าเงินในกระเป๋าหายไป ดังนั้นการลดดอกเบี้ย จึงกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงพลังที่สุด แม้มันจะสวนทางกับหลักการควบคุมเงินเฟ้อก็ตาม เสียงพาวบอกว่า เรายังไม่ตัดสินใจว่าจะลดอีกในเดือนธันวาคมหรือไม่ แต่ตลาดกลับไม่เชื่อเขา กว่า 92.8%ของนักลงทุนใน CME Fed Watch Tool เดิมพันว่า Fed จะลดดอกเบี้ยอีกครั้งแน่นอน เพราะพวกเขารู้ว่า Fed ไม่มีทางเลือก เส้นกราฟงบดุลของ Fed ในปี 2008 ถึง 2025 ค่อยๆ พุ่งขึ้น จาก 1 ล้านล้านดอลลาร์ กลายเป็น 8 ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 264 ล้านล้านบาท นั่นคือมรดกของการพิมพ์เงินที่ยังคงอยู่ในระบบ และในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ตัวเลขนี้อาจสูงกว่านั้นอีกหลายเท่า เศรษฐกิจที่พึ่งศรัทธา ในอดีตเงินตรามีมูลค่า เพราะมันค้ำประกันด้วยทองคำ แต่ทุกวันนี้มันค้ำด้วยศรัทธา ความศรัทธาว่ารัฐบาลสหรัฐจะไม่พิมพ์เงินมากเกินไป ศรัทธาว่า Fed จะควบคุมเงินเฟ้อได้ ศรัทธาว่าระบบนี้ยังทำงานได้ แต่ทุกครั้งที่ Fed กลับไปพิมพ์เงินศรัทธานั้นก็ถูกกัดกร่อนทีละนิด และเมื่อศรัทธาลดลง นักลงทุนเริ่มมองหาทางหนี บางคนไปหาทองคำ บางคนไปหา crypto บางคนหันไปหาทรัพย์สินจริง เช่นที่ดินหรือธุรกิจที่จับต้องได้ เพราะทุกคนรู้ว่า เงินที่พิมพ์ได้ไม่จำกัด ไม่มีวันรักษามูลค่าของมันไว้ได้ตลอดไป The Fed Pivot จุดเริ่มต้นของโลกหลังดอกเบี้ย การพิมพ์เงินคำต้องห้ามที่โลกไม่กล้าเอ่ย ในทุกการแถลงข่าวของธนาคารกลาง ไม่มีใครเคยได้ยินคำว่า printing money อย่างเป็นทางการ แต่แทนที่จะพูดว่าพิมพ์เงิน พวกเขาใช้ถ้อยคำเรียบหรูอย่าง quantitative easing หรือ QE ซึ่งหมายถึงการขยายงบดุลเพื่อสนับสนุนเสถียรภาพทางการเงิน แต่ในภาษาชาวบ้าน มันคือการสร้างเงินจากอากาศเพื่อซื้อพันธบัตรของตัวเอง นี่แหละคือการสร้างจากอากาศของแท้ ย้อนกลับไปปี 2008 หลังเลแมนบราเธอร์ล่มสลาย Fed เริ่ม QE เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เขาพิมพ์เงิน 1.5 ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 49.5 ล้านล้านบาท เพื่อกู้ตลาดที่กำลังจะล่ม จากนั้นปี 2020 เมื่อโลกถูกปิดตายเพราะโรคระบาด Fed พิมพ์เงินเพิ่มอีกเกือบ 4 ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว 132 ล้านล้านบาท ภายในเวลาเพียง 18 เดือนเท่านั้น มันช่วยให้เศรษฐกิจไม่จมหาย แต่ก็กลายเป็นเชื้อเพลิง ให้เงินเฟ้อพุ่งทะยาน และตอนนี้หลังปี 2025 Fed กำลังเตรียมตัวที่จะทำแบบนั้นอีกครั้ง พาวเรียกสิ่งนี้ว่า entering the next phase of normalization ซึ่งมันคือการเข้าสู่ระยะใหม่ของความปกติ คำว่าความปกติที่พาวใช้ ฟังดูราวกับว่า โลกควรจะชินกับการพิมพ์เงินไปแล้ว เมื่อระบบต้องพิมพ์เงินเพื่ออยู่ให้รอด เหตุผลที่ Fed ถูกบีบให้พิมพ์เงินอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะอยากกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่เพราะระบบการคลังของสหรัฐไม่สามารถแบกรับต้นทุนดอกเบี้ย ที่สูงแบบนี้ได้อีกต่อไป ลองคิดง่ายๆ หนี้สาธารณะกว่า 35 ล้านล้านดอลลาร์ 1,150 ล้านล้านบาท ถ้าอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่เพียง 4%รัฐบาลสหรัฐต้องจ่ายดอกเบี้ยปีละ 1.4 ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว 46 ล้านล้านบาท นั่นคือเงินที่ต้องพิมพ์เพื่อจ่ายดอกเบี้ยของเงินที่พิมพ์มาก่อนหน้านี้ มันเป็นหนี้ซ้อนหนี้ที่ไม่มีจุดจบ ในทางคณิตศาสตร์ Fed ไม่สามารถหนีวงจรนี้ได้อีก หากเลือกจะคงดอกเบี้ยสูง ระบบการคลังจะล้ม หากเลือกจะลดดอกเบี้ย เงินเฟ้อจะกลับมา ดังนั้นสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้คือ ซื้อเวลาด้วยการพิมพ์เงินเพิ่ม เศรษฐกิจที่ต้องการยาตลอดเวลา นักเศรษฐศาสตร์เปรียบระบบเศรษฐกิจโลกในตอนนี้เหมือนคนไข้ที่ติดยากระตุ้น ยาในที่นี้คือสภาพคล่อง ทุกครั้งที่ Fed หยุดอัดฉีด ตลาดก็เริ่มสั่น ทุกครั้งที่พูดถึงการพิมพ์ ตลาดดีดขึ้นทันที เหมือนร่างกายที่ต้องได้รับยาโดสใหม่ตลอดเวลา ไม่งั้นจะล้ม และ Fed รู้ดีว่าถ้าหยุดยาฉับพลัน โลกทั้งใบอาจเข้าสู่ภาวะหัวใจหยุดเต้นทางเศรษฐกิจ การเมืองแห่งเงินเฟ้อ พาวเคยพูดไว้ว่า Inflation is a political phenomenon เงินเฟ้อคือปรากฏการณ์ทางการเมือง เพราะในความจริงเงินเฟ้อไม่ใช่เพียงตัวเลข แต่มันคือความรู้สึก ถ้าคนส่วนใหญ่รู้สึกว่าเงินไม่พอใช้ ต่อให้เงินเฟ้อทางเทคนิคอยู่แค่ 2%รัฐบาลก็ยังถูกมองว่าล้มเหลว และในโลกที่ข่าวสารไหลเร็ว ความรู้สึกของผู้คนเคลื่อนไหวเร็วกว่าข้อมูลเศรษฐกิจจริง ดังนั้นในปีเลือกตั้ง Fed ไม่มีทางปล่อยให้ ความรู้สึกว่าคนยากจนลุกลามไปทั่วประเทศ พวกเขาจึงต้องทำให้ตลาดดูดีก่อนทุกสิ่ง ตลาดหุ้นที่พุ่งขึ้น คือภาพลวงตาของความมั่งคั่ง แม้ในชีวิตจริง คนส่วนใหญ่ไม่มีหุ้นในมือเลยก็ตาม เงินเฟ้อแบบเลือกได้ ในคำอธิบายของพาวเขาบอกว่า Tariff inflation จะยังคงอยู่ แต่เป็นเพียงชั่วคราว แต่ในทางปฏิบัติการเพิ่มภาษีศุลกากรและสงครามการค้า กลับผลักต้นทุนสินค้าให้สูงขึ้น ในห่วงโซ่ทั้งหมด Fed บอกว่าชั่วคราว แต่ราคาที่เพิ่มขึ้นไม่เคยลดลง มันเป็นราคาที่ถาวร มันกลายเป็นระดับราคาใหม่ของโลก ไม่ต่างจากการเพิ่มความสูงของพื้นบ้านขึ้นไปแล้ว แต่กลับเรียกมันว่า กลับมาระดับปกติ เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยหนี้ ทุกดอลลาร์ในระบบเศรษฐกิจสหรัฐ มันคือหนี้ของใครบางคน เงินที่คุณถือไว้คือหนี้ที่ธนาคารกลางสร้างขึ้น เงินฝากในธนาคารคือหนี้ที่ธนาคารมีต่อคุณ พันธบัตรรัฐบาลคือหนี้ที่รัฐมีต่อโลกทั้งใบ ดังนั้นเมื่อ Fed พิมพ์เงิน พวกเขาไม่ได้สร้างความมั่งคั่งใหม่ พวกเขาเพียงเพิ่มหนี้ใหม่ให้กับระบบ ในโลกที่เศรษฐกิจทั้งหมดต้องการการเติบโตต่อเนื่อง นี่คือเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม เพราะถ้าไม่มีหนี้ใหม่ การเติบโตจะหยุดลง และเมื่อการเติบโตหยุดตลาดก็ล่ม นี่คือโครงสร้างของโลกหลังปี 1971 วันที่เงินดอลลาร์เลิกค้ำด้วยทองคำ นับตั้งแต่นั้นโลกก็ต้องยืมหนี้อนาคตมาขับเคลื่อนปัจจุบันตลอดเวลา เมื่อคณิตศาสตร์เริ่มแทนที่ศรัทธา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การพิมพ์เงิน แต่คือวันที่ผู้คนเริ่มไม่เชื่อว่าการพิมพ์เงินจะช่วยได้อีก เมื่อความเชื่อในเงินเฟ้อเริ่มแปรเป็นความกลัวเงินเฟ้อ เงินทุกหน่วยในระบบจะเร่งหนีออกจากบัญชี วิ่งเข้าสู่สินทรัพย์จริงที่ไม่สามารถพิมพ์เพิ่มได้ ทองคำ bitcoin อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่ที่ดินในโลกเสมือน ทั้งหมดกลายเป็นที่หลบภัยของศรัทธา ปี 2026 วันที่เครื่องพิมพ์เริ่มเดินเครื่องอีกครั้ง ผู้เชี่ยวชาญหลายคนคาดว่า เมื่อ Fed สิ้นสุดการดูดเงินกลับในเดือนธันวาคม 2025 เครื่องพิมพ์เงินจะเริ่มล้อหมุนอีกครั้งในปีถัดมา บางคนเรียกมันว่า QE 5 บางคนเรียกมันว่า Re-liquidity Cycle แต่ไม่ว่าชื่อไหนมันก็คือสิ่งเดียวกัน การสร้างเงินใหม่เข้าสู่ระบบเพื่อซื้อหนี้เก่า และนี่คือเหตุผลที่นักวิเคราะห์มองว่า They're waiting for something to break พวกเขากำลังรอให้บางอย่างในระบบพังลง อาจเป็นตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ชะลอ อาจเป็นตลาดพันธบัตรที่ไร้สภาพคล่อง หรืออาจเป็นรัฐบาลท้องถิ่นที่เริ่มผิดนัดชำระหนี้ ทุกครั้งที่บางอย่างพังทลาย Fed จะกลับมาในบทบาทของผู้กอบกู้ พร้อมด้วยเงินหลายล้านล้านดอลลาร์ และทุกครั้งที่พวกเขากอบกู้ ระบบก็ยิ่งเปราะบางกว่าเดิม โลกหลังดอกเบี้ย ลองจินตนาการถึงโลกที่ดอกเบี้ยเป็นศูนย์ และธนาคารกลางยังคงพิมพ์เงินต่อเนื่อง มันคือโลกที่เวลาไม่มีค่าอีกต่อไป เพราะเงินในอนาคตไม่ต่างจากเงินในวันนี้ นักลงทุนไม่ต้องรอผลตอบแทน รัฐบาลไม่ต้องกลัวขาดทุน และคนทั่วไปก็ไม่รู้จะเก็บเงินไว้ทำไม แต่เมื่อดอกเบี้ยตาย การออมก็ตายตามไป นี่คือสิ่งที่เศรษฐศาสตร์เรียกว่า financial repression คือสภาวะที่ผู้มีเงินออม ถูกลงโทษอย่างเงียบๆ เพราะค่าของเงินในมือถูกกัดกร่อนทุกปี การล่มสลายของค่าเงินไม่ได้เกิดในวันเดียว ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตค่าเงินในอดีต ตั้งแต่เยอรมนีปี 1923 อาร์เจนตินา เวเนซุเอลา หรือแม้แต่ตุรกี มันไม่เคยเกิดจากการพิมพ์ครั้งเดียว แต่มาจากการพิมพ์ซ้ำซ้อนที่สะสมศรัทธาให้หมดไปทีละน้อย จนวันหนึ่งไม่มีใครอยากถือเงินนั้นอีก โลกใหม่หลังศรัทธา เราอาจกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่าน จากระบบที่ขับเคลื่อนด้วยศรัทธา สู่ระบบที่ขับเคลื่อนด้วยคณิตศาสตร์ เมื่อเงินที่พิมพ์ได้ไม่จำกัด ต้องแข่งขันกับสินทรัพย์ที่มีจำนวนจำกัดอย่าง Bitcoin หรือทองคำ มันคือการทดสอบครั้งใหญ่ของระบบการเงินโลก โลกที่ความจริงทางเศรษฐกิจจะกลับมามีค่าเท่ากับเครดิต เพราะเครดิตใดก็ตามที่ไม่ค้ำด้วยสิ่งที่จริง สุดท้ายย่อมกลายเป็นตัวเลขในกระดาษ โลกกำลังเปลี่ยนจากศรัทธาเป็นคณิตศาสตร์ คำถามคือ เมื่อธนาคารกลางทั่วโลกต้องพิมพ์เงินเพื่อรักษาระบบ เรายังจะเรียกสิ่งนี้ว่าความมั่นคงทางเศรษฐกิจได้อยู่หรือไม่ หรือทั้งหมดนี้ คือการยืมเวลาเพื่อให้โลกไม่ต้องยอมรับความจริงว่า เราได้ใช้เงินของอนาคตไปหมดแล้ว เรากำลังเข้าสู่โลกหลังดอกเบี้ย โลกที่การพิมพ์เงิน กลายเป็นเรื่องปกติ แต่คำถามคือ เมื่อทุกคนพิมพ์เงินได้ แล้วใครหรือสิ่งใดกันแน่ที่ยังมีค่า ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.